สวัสดีลูกค้าทุกท่านกันเลยนะคะพบกันอีกแล้วนะคะจากร้านหอจกรุ่งเจริญแทรกเตอร์นะคะวันนี้นะคะเราจะมานำเสนอรถขุดนะคะรถขุดชุดใหม่นะคะประจำเดือนพฤศจิกายนนะคะสำหรับชุดนี้นะนะคะเข้ามาสิบเอ็ดรายการนะคะ มาเริ่มกันเลยนะคะสำหรับคันแรกนะคะตัวนี้นะคะเป็นยี่ห้อฮิตาชินะคะ อี เอ็กซ์ สี่สิบ ยู นะคะตัวนี้นะคะเป็นรถขุดขนาดไซส์สี่ตันนะคะ ตัวนี้เป็นระบบ control สั้นปั๊มนิ้วนะคะมีรายหัวเจาะ piping ด้วยนะคะสำหรับลูกค้านะคะที่ต้องการรถไซส์สี่ตันนะคะมีรายหัวเจาะนะคะแนะนำเป็นคันนี้กันเลยนะคะใช้ดีจริงๆนะคะระบบการทำงานคล่องตัวนะคะ เรามาให้ดูสินค้านะคะสดๆร้อนๆเลยนะคะลงจากเทรลเลอร์เลยนะคะ ก็คือว่ายังไม่ได้เก็บงานปรับอุตสาหถ่ายของเหลวเลยนะคะยังไม่ได้ล้างเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะยี่ห้อ Hitachi อี เอ็กซ์ สี่สิบ ยู นะคะตัวนี้นะคะราคาเปิดอยู่ที่ สี่แสนแปดหมื่น บาทนะคะลูกค้าสามารถต่อรองราคากันเข้ามาได้เลยนะคะ ตัวนี้นะคะเป็นแท็กเหล็กนะคะสภาพสวยเดิมๆกันเลยทีเดียวนะคะสำหรับรถขุดที่ร้านนะคะเป็นเอกสารใบแจ้งจำหน่ายนะคะลูกค้าสามารถนำไปจดจดเล่มทะเบียนกันได้ด้วยนะคะ เดี๋ยวมาดูสภาพโดยรวมๆกันเลยนะคะ นี่นะคะสำหรับคันนี้นะคะเป็นยี่ห้อ Hitachi อี เอ็กซ์ สี่สิบ ยู นะคะราคาเปิดอยู่ที่ สี่แสนแปดหมื่น บาทนะคะสามารถต่อรองราคากันเข้ามาได้เลยนะคะสำหรับท่านใดที่สนใจนะคะก็สามารถเดินทางมาลองรถขุดสินค้าได้ที่ร้านเลยนะคะตัวนี้นะคะมีรายหัวเจาะด้วยนะคะเอ่อมาชมคันที่สองกันเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ คันนี้นะคะเป็นยี่ห้อกูโบต้านะคะ เค เอช ศูนย์สามสาม นะคะ ตัวนี้นะคะเป็นรถขุดขนาด พี ซี สามสิบห้า นะคะ ตัวนี้ราคาย่อมเยาเลยนะคะสำหรับลูกค้านะคะที่ต้องการหารถขุดราคาไม่แพงนะคะสำหรับคันนี้นะคะราคาเปิดอยู่ที่ สองแสนสี่หมื่น บาทนะคะก็เช่นเดิมนะคะเราเก็บงานปรับอุสระขายของเหลวให้ลูกค้าพร้อมเลยนะคะ สภาพเดิมๆกันเลยทีเดียวนะคะ สำหรับท่านใดนะคะที่ต้องการมาลองรถขุดที่ร้านนะคะก็สามารถเข้ามาเลือกชมกันได้เลยนะคะสำหรับรถขุดที่ร้านนะคะมีทั้งหมดสิบหกรายการนะคะสิบหกคันนะคะ อ่าสำหรับคันนี้นะคะท่านที่งบประมาณน้อยนะคะใช้ในสวนหรือใช้งานตัวเองนะคะก็แนะนำเป็นคันนี้เลยนะคะราคาไม่แพงนะคะราคาอยู่ที่ สองแสนสี่หมื่น บาทเท่านั้นนะคะ ตัวนี้นะคะรถขุดขนาดไซส์สามตันครึ่งนะคะ เป็นยี่ห้อกูโบต้านะคะอะไรหาง่ายทั่วไปได้เลยนะคะสำหรับท่านใดนะคะที่ซื้อรถที่ร้านไปนะคะเอ่อจะหาอะไรไม่ได้หรือยังไงนะคะก็สามารถมาสั่งซื้อที่ร้านได้นะคะที่ร้านเราก็ขายอะไหล่ครบวงจรนะคะ อ่าเดี๋ยวมาดูคันที่สามกันเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ สำหรับคันนี้นะคะเป็นยี่ห้อ ไอ เอช ไอ นะคะ หกสิบ เอ็ม เอส นะคะ เป็นรถขุดไซส์ขนาด ห้า ตันนะคะ ตัวนี้นะคะราคาเปิดอยู่ที่ ห้าแสนห้าหมื่น บาทนะคะ ตัวนี้มาในออปชั่นตู้เก่งนะคะ เป็นระบบ control สั้นปั๊มนิ้วนะคะ แม่ค้าจะพูดคร่าวๆนะคะ รายละเอียดก็ยังไงก็โทรสอบถามพ่อค้ากันอีกทีหนึ่งนะคะ ตัวนี้สวยเดิมเลยนะคะ เป็นรถขุดขนาดไซส์ ห้า ตันนะคะ ลูกค้าท่านใดนะคะที่เคยใช้ ไอ เอช ไอ แล้วใช้ดีนะคะ แนะนำเป็นตัวนี้เลยนะคะ สวยเดิม พร้อมตู้เก๋งเลยนะคะ ตัวนี้นะคะรู้สึกว่าจะมีแอร์มาด้วยนะคะ รถขุดที่ร้านนะคะเป็นรถขุดเก่านอกนะคะ มีเอกสารใบแจ้งจำหน่ายลูกค้าสามารถจด เล่มทะเบียนกันได้เลยนะคะ ตัวนี้นะคะมีแอร์มาด้วยนะคะ แอร์นอกพร้อมเลยนะคะ สภาพภายในโดยรวมนะคะ สำหรับคันนี้นะคะ ราคาเปิดอยู่ที่ ห้าแสนห้าหมื่น บาทนะคะ ลูกค้าสามารถต่อรองราคากันเข้ามาได้เลยนะคะ ส่วนรายละเอียดเรื่องเครื่องยนต์หรือปั๊มยี่ห้ออะไรยังไงนะคะ ลูกค้าโทรสอบถามอีกทีนึงนะคะ แม่ค้าจะอธิบายคร่าวๆเนาะ เดี๋ยวเรามาดูคันที่สามกันเลย เอ้ย คันที่สี่กันเลยนะคะ สำหรับคันที่สี่นะคะสำหรับคันนี้นะคะ เป็นยี่ห้อ Caterpillar นะคะสามศูนย์สาม ซี ซี อาร์ นะคะสำหรับคันนี้นะคะ เป็นระบบ control สั้นปั๊มนิ้วนะคะ รุ่นใหม่นะคะ ลูกค้าท่านใดที่เล่นแคทอยู่นะคะ ก็แนะนำเลยนะคะ ตัวนี้เป็นแท็กเหล็กนะคะ มีเกียร์ยางด้วยนะคะ สำหรับคันนี้นะคะ ราคาเปิดอยู่ที่ สี่แสนสามหมื่น บาทนะคะ ส่วนรายละเอียดเรื่องเก็บงานนะคะ ลูกค้าต้องการสีหรืออะไรยังไงนะคะ ก็สามารถมาคุยรายละเอียดที่ร้านได้เลยนะคะ เราจัดให้เต็มระบบเลยนะคะ เพราะเบื้องต้นแล้วเราก็ เก็บงานปรับวุสลักขายของเหลวเช็ครั่วซึมอยู่แล้วนะคะ แต่เรื่องสีลูกค้าก็มาคุยรายละเอียดที่ร้านนะคะ อันนี้สภาพรวมๆเลยนะคะ ท่านใดนะคะที่ เล่นแคปอยู่นะคะ แล้วใช้ดีนะคะ แนะนำเลยนะคะ ที่ร้านเราก็มีนะคะ เดี๋ยวมาดูมาดูรายการที่ห้ากันเลยนะคะ สำหรับคันนี้นะคะ เป็นยี่ห้อโกเบนะคะ เอส เค สามสิบห้า เอส อาร์ นะคะ ตัวนี้มีลายไปปิ้งด้วยนะคะ ลูกค้าสามารถใส่หัวเจาะแยกใช้งานกันได้เลยนะคะ เป็นรถขุดขนาดไซส์สามตันครึ่งนะคะ ตัวนี้สภาพสวยเดิมๆกันเลยทีเดียวนะคะ สภาพแท็กยางประมาณ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ ตัวนี้มีหลังคามานะคะ ก็คือว่าตัวนี้เดี๋ยวเราทางร้านเราจะใส่หลังคาให้พร้อมเลยนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ ลูกค้าสำหรับคันนี้ลูกค้าสามารถใส่หัวเจาะแล้วใช้งานได้เลย เพราะตัวนี้มีลายหัวแยกมาพร้อมเลยนะคะสำหรับ โกเบ เอส เค สามสิบห้า เอส อาร์ นะคะ ราคาตัวนี้นะคะเราเปิดอยู่ที่ สี่แสนสองหมื่น บาทนะคะ ลูกค้าสามารถต่อรองราคากันเข้ามาได้เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูรายการที่หกกันเลยนะคะ อ่าสำหรับคันนี้นะคะตัวท็อปของเดือนพฤศจิกาเลยนะคะ ตัวนี้นะคะเป็นยี่ห้อกูโบต้า เค เอ็กซ์ หนึ่งหกห้า ขีดห้านะคะ เทียบเท่าเป็นรถขุดเก่านอก เทียบเท่าศูนย์ป้ายแดงกันเลยทีเดียวนะคะ ราคาศูนย์ป้ายแดงนะคะอยู่ที่ร้านเจ็ดนะคะ แต่เราไม่ขายค่ะ เราขายอยู่ที่ เจ็ดแสนสองหมื่น บาทนะคะ ลูกค้าสามารถต่อรองราคากันเข้ามาได้เลยนะคะ ตัวนี้นะคะออปชั่นนะคะเป็นตู้เก่งนะคะ มีแอร์พร้อมด้วยนะคะ ชั่วโมงการทำงานนะคะอยู่ที่ ห้าพันแปดร้อย กว่าชั่วโมงนะคะ เรื่องเอกสารนะคะ เป็นเอกสารใบแจ้งจำหน่ายนะคะ ลูกค้าสามารถจดทะเบียนเป็นเล่มได้ด้วยนะคะ เดี๋ยวมาดูสภาพโดยรวมกันเลยนะคะ สภาพสวยเดิมๆเลยนะคะ ตัวนี้นะคะมีแอร์มาพร้อมเลยนะคะ ส่วนลูกค้านะคะต้องการรายละเอียดรถขุดคันไหนเพิ่มเติมนะคะ ก็สามารถโทรหาพ่อค้าได้เลยนะคะ ที่เบอร์โทร ศูนย์แปดห้า นะคะ ห้าหกสาม สองสองเจ็ดแปด นะคะ หรือไม่จะเป็นเบอร์โทร ศูนย์เก้าเจ็ด นะคะ ศูนย์เจ็ดเก้า ห้าสี่เก้าเจ็ด นะคะ อ่า คันนี้มีแอร์มาพร้อมเลยนะคะ ส่วนรายละเอียดลูกค้าอยากมาลองรถที่ร้านนะคะ ก็เข้ามาได้เลยนะคะ อยู่อำเภอพระพุทธบาทจังหวัดสระบุรีนะคะ ชื่อร้านหอจกรุ่งเจริญแทรกเตอร์นะคะ ท่านใดที่สนใจรถขุดเก่านอกนะคะ ต้องร้านหอจกรุ่งเจริญแทรกเตอร์เท่านั้นนะคะ เดี๋ยวให้ชมภาพอีกทีหนึ่ง อ่าสำหรับคันนี้นะคะ ย้ำกันทีอีกทีหนึ่งนะคะสำหรับคันนี้นะคะ เป็นยี่ห้อกูโบต้า เค เอ็กซ์ หนึ่งหกห้า ขีดห้านะคะ ตัวศูนย์ป้ายแดงกันเลยทีเดียวนะคะ แต่เป็นรถขุดเก่านอกนะคะ ตัวนี้นะคะ ที่ศูนย์ป้ายแดงขายอยู่ที่ร้านเจ็ดกว่านะคะ แต่เราไม่ขายเราขายอยู่เพียงแค่ เจ็ดแสนสองหมื่น บาทนะคะ ลูกค้าสามารถต่อรองราคากันเข้ามาได้เลยนะคะ เป็นรถขุดไซส์ห้าตันนะคะ ก็เก็บงานปรับปรุงสลักฐานของเหลวเช็ครั่วซึมให้พร้อมเลยนะคะ ส่วนลูกค้าท่านใดนะคะ ที่ต้องการบุ้งกี่ใหม่นะคะ เราเปลี่ยนให้เลยนะคะ อันนี้เราให้มาดูสินค้าโดยรวมก่อนนะคะ คือเรายังไม่ได้เก็บงานเลยนะคะ รถเพิ่งมาเมื่อวานกับวันนี้นะคะ ตอนนี้ไล่เช็ครถที่ลูกค้าจองไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวมาดูอีกคันหนึ่งนะคะสำหรับคันนี้นะคะเป็นยี่ห้อมิตซูนะคะ เอ็ม เอ็ม สามสิบ บี นะคะเป็นระบบ control สั้นปั๊มนิ้วนะคะตัวนี้นะคะสำหรับท่านใดที่มองหารถราคา สามแสน กว่าๆนะคะ แนะนำเป็นตัวนี้เลยนะคะ ราคาอยู่ที่ สามแสนแปดหมื่น บาทนะคะ ลูกค้าสามารถมาลองรถขุดได้ที่ร้านเลยนะคะสำหรับมิตซูนะคะระบบการทำงานไวคล่องตัวมากเลยนะคะ สภาพแท็กยางนะอยู่ที่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ กันเลยทีเดียวนะคะ อันนี้สภาพเดิมๆกันเลยนะคะ คือรถเรานะคะยังไม่ได้ทำสีนะคะทำสีเฉพาะลูกค้าสั่งนะคะ สภาพเดิมๆกันเลยทีเดียว ตัวนี้นะคะเก็บงานนะคะรอถ่ายรูปลงขายนะคะสำหรับมิตซูบิชิ เอ็ม เอ็ม สามสิบ บี นะคะ อ่าเดี๋ยวมาดูเครื่องยนต์ก่อนนะคะ อ่าเป็นเอ่อนี่นะคะรถขุดเก่านอกนะคะ สภาพเครื่องยนต์ต้องกริปแบบนี้เลยนะคะ แห้งกริป สภาพเครื่องยนต์คันนี้นะคะ ส่วนท่านใดที่ต้องการรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ ก็ โทรสอบถามพ่อค้าได้เลยนะคะ วันนี้เรามาวิดีโอให้ลูกค้าดูสินค้ารถขุดที่ร้านคร่าวๆกันนะคะ อ่าเรามาคันที่เก้านะคะสำหรับคันนี้นะคะเป็นยี่ห้อยันมา บี ห้าสิบ ขีดสองนะคะ ตัวนี้นะคะเป็นแท็กเหล็กมีก้อนยางพร้อมเลยนะคะ เป็นรถขุดไซส์ขนาด ห้า ตันนะคะสำหรับท่านใดนะคะที่ใช้ยันมาอยู่แล้วใช้ดีนะคะ แนะนำเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะเป็นรถขุด ห้า ตันนะคะ ตัวนี้นะคะราคาอยู่ที่ สี่แสนห้าหมื่น บาทนะคะ ลูกค้าสามารถต่อรองราคากันเข้ามาได้เลยนะคะ สภาพสวยเดิมๆกันเลยทีเดียวค่ะ บางบาง โทรบอกกูหน่อยลูกค้ามา ตัวนี้นะคะเป็นแท็กเหล็กมีเกียร์ยางด้วยนะคะ เป็นรถขุดเก่านอกแท้เลยนะคะ ขนาดก้อนยางยังไม่หลุดเลยนะคะ สภาพสวยเดิมกันเลยทีเดียวนะคะ รถเราเพิ่งเข้าเมื่อวานนี้นะคะ ก็คือยังไม่ได้ล้างยังไม่ได้เก็บงานทำสีเลยนะคะ ท่านใดที่สนใจรถขุดขนาด ห้า ตันนะคะ ก็แนะนำเลยนะคะ อ่าเดี๋ยวเรามาดูอีกคันหนึ่งนะคะสำหรับลูกค้าที่กำลังหารถขุดขนาด สี่ ตันมีหัวเก๋งนะคะ อ่าสำหรับคันนี้นะคะเป็นยี่ห้อโกมัสุนะคะ พี ซี สี่สิบ รุ่น เจ็ด นะคะ ตัวนี้นะคะมาในออปชั่นตู้เก๋งนะคะสำหรับท่านใดที่สนใจนะคะ ให้ทางร้านนะคะ ติดตั้งแอร์นะคะ เราก็มีช่างให้พร้อมเลยนะคะสำหรับท่านที่ต้องการรถขุดมีตู้หัวเก๋งไซส์ สี่ ตันนะคะ ตัวนี้ค่ะตัวนี้แท็กยางสภาพ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ กันเลยทีเดียวนะคะอันนี้สภาพยังไม่ได้ล้างเลยนะคะ สำหรับคันนี้นะคะโกมาสุสี่สิบรุ่นเจ็ดนะคะ ราคาเราเปิดอยู่ที่ ห้าแสน บาทนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ เข้ามาชมรถขุดที่ร้านมาลองระบบกันได้เลยนะคะ เราเปิดร้านทุกวันนะคะ วันจันทร์ถึงวันเสาร์เลยนะคะ เราจะอยู่เฉพาะวันอาทิตย์วันวันเดียวนะคะ เดี๋ยวเรามาดูสภาพโดยรวมกันเลยนะคะ อันนี้คันนี้เท่าไหร่แล้วนะคะ แต่เดี๋ยวแม่ค้าแนะนำเนาะจำไม่ได้แล้ว อ่าสำหรับคันนี้นะคะเป็นยี่ห้อโกมาสุ พี ซี ยี่สิบห้า รุ่นเจ็ดนะคะ มีตู้เก่งนะคะ เป็นรถขุดขนาดไซส์สองตันครึ่งนะคะสำหรับคันนี้นะคะ เราเก็บงานปรับบุสลักถ่ายของเหลวให้ลูกค้าเรียบร้อยเลยนะคะ ราคาอยู่ที่ สี่แสนสองหมื่น บาทนะคะ ลูกค้าสามารถต่อรองราคากันเข้ามาได้เลยนะคะ เดี๋ยวแม่ค้าจะมาให้ดูสินค้ารถขุดโดยรวมนะคะ สำหรับท่านใดที่สนใจนะคะ สอบถามเส้นทางกันเข้ามาได้เลยนะคะ ร้านเราอยู่อำเภอพระพุทธบาทจังหวัดสระบุรีนะคะ เดี๋ยวมาดูสำหรับคันนี้นะคะเพิ่งมาลงเมื่อวานนี้นะคะ ลูกค้าจองเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับคันนี้นะคะ เป็นยี่ห้อ Caterpillar สามศูนย์สาม เอส อาร์ นะคะสำหรับคันนี้เป็นระบบ control สั้นปั๊มนิ้วนะคะ ออปชั่นเป็น เอ่อแขน Offset Boom นะคะ ตัวนี้ลูกค้าจองเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะกำลังล้างนะคะล้างเก็บงาปรับวุสลักถ่ายของเหลวให้ลูกค้าพร้อมเลยนะคะ สภาพสวยเดิมๆกันเลยทีเดียวนะคะ เดี๋ยวเรามาดูอีกคันหนึ่งนะคะสำหรับคันนี้นะคะ สำหรับคันนี้นะคะเป็นยี่ห้อ Caterpillar สามศูนย์สี่ ซี ซี อาร์ นะคะ เป็นรถขุดขนาดไซส์สี่ตันนะคะ ตัวนี้นะคะสวยเดิมเลยนะคะ แท็กเหล็กมีเกียร์ยางพร้อมเลยนะคะ มีลายปลายปิ้งครบเลยนะคะ ลูกค้าสามารถนำไปใส่หัวเจาะใช้งานกันได้เลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ก็ลูกค้าพลาดแล้วนะคะสำหรับคันนี้ลูกค้าได้โอนมาจำจองเรียบร้อยแล้วนะคะ รถเพิ่งถึงร้านเมื่อวานนี้เองนะคะสำหรับเมื่อวานนี้นะคะ รถมาลง สิบเอ็ด รายการ ตอนนี้จองไปแล้ว สอง รายการนะคะ แล้วก็จะเตรียมอีกจองอีกหนึ่งรายการนะคะ ตอนนี้ลูกค้าเข้ามาดูสินค้าที่ร้านเราอยู่นะคะ อ่าสภาพสวยเดิมๆกันเลยนะคะ เราให้ดูสดๆเลยนะคะว่า เราเก็บงานยังไงล้างยังไงอะไรยังไงนะคะ คือเราไม่หมกเม็ดเลยนะคะ ให้ดูเลยนะคะ สภาพโดยรวมที่ร้านเลยนะคะ เดี๋ยวเราให้มาดูสภาพโดยรวมที่ร้านเลยนะคะ ท่านใดที่สนใจรถขุดคันไหนนะคะก็สอบถามกันเข้ามาได้เลยนะคะ แม่ค้าหรือพ่อค้านะคะ ยินดีตอบตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะคะ ร้านเราจะเปิดทุกวันจันทร์ถึงวันเสาร์นะคะ วันอาทิตย์เราจะปิดทำการนะคะ กลับกล้องได้ไหมอะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะคะ ผิดพลาดประการใดก็ฝากขอโทษลูกค้าด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูหน้าร้านกันนะคะ ว่าหน้าร้านเราเป็นแบบไหนนะคะ สำหรับท่านใดที่สนใจเดินทางมาลองรถขุดที่ร้านนะคะ ก็ มาได้เลยนะคะอำเภอพระพุทธบาทจังหวัดสระบุรีนะคะ อันนี้ทางอันนี้หน้าร้านเรานะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะขอขอจบแต่เพียงเท่านี้นะคะ ผิดพลาดประการใดหรือพูดผิดอะไรยังไงนะคะ ก็กราบขอประทานโทษลูกค้าด้วยนะคะ ตอนนี้แม่ค้าติดติดอ่างหน่อยนะคะ ก็คือว่า อยากจะให้ลูกค้าดูรถ สดๆร้อนๆจากที่ร้านเลยนะคะ ถ้ายังไงนะคะฝากติดตามด้วยนะคะ เพจขายรถแบคโฮรุ่งเจริญแทรกเตอร์พระพุทธบาทนะคะ เพจร้านเรานะคะ มีสินค้ารถขุดมากมายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรถขุดหรืออะไรนะคะ หรือหัวแยกนะคะ เรานำเข้าเองโดยตรงเลยนะคะ สามารถติดตามกันเข้ามาได้เลยนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ